ที่สั่งเยอะขนาดนี้ของผมอันเดียวเองอันนี้อันเดียวเองอายุน้อยแต่เป็นเจ้าของร้านมุมตึกแล้ว
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.
นะครับแหมเมื่อกี้นั่งดูหล่อนะครับเนี่ยที่ผมยืนไม่ใช่อะไรเพราะผมรักชาติแต่ถ้าคุณไม่อยากมีรักมั่นคงนะให้ยืนข้างๆเรา เพื่อนวันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆนะครับมาชมบรรยากาศร้านใหม่ๆนะครับเป็นร้านน้ำชานะครับในปัตตานีนะครับซึ่งอยู่ใกล้ๆใจกลางเมืองด้วยนะครับเป็นร้านมีชื่อว่ามุมตึกโอ้โหแบบเขามาทำแบบบรรยากาศดีมากนะมีแบบบันไดเลื่อนด้วยแต่ว่าบันไดไม่เลื่อนเราต้องเดินเองนะขึ้นไปดูบรรยากาศแล้วก็อาหารนะครับร้าน มุมตึกเลยเป็นยังไงนะครับไปบอกได้คำเดียวเลยว่า <laughs> ไปยืนข้างเรากัน <laughs> และจะได้มั่นคงไป หลังจากที่เราได้ดูบรรยากาศนะครับของร้านไปแล้วเนี่ยผมบอกได้คำเดียวเลยว่าน่านั่งนะเป็นอีกร้านหนึ่งที่แบบว่าบรรยากาศดีแล้วก็ โอเคเลยนะมานั่งชิวๆได้นะเล่นๆตอนนี้เนี่ยผมสั่งอาหารไปแล้วแล้วก็ได้มาครับเป็นเมนูขายดีด้วยนะอันแรกเลยดีกว่า อันนี้นะครับก็จะเป็นยำปลากรอบนะครับซึ่งปลานี่แบบ ขออนุญาตนะครับลอกกับมือเลยนะใหญ่ตัวใหญ่อ๋อนี่ นี่ ละ กรอบมากนะ ผมชื่อเลย อร่อยด้วย แซ่บเลย อันที่สองนะครับก็จะเป็นข้าวยำสามสีปลาทอดแล้วก็นี่นะครับที่อยู่หน้าผมนะครับมาม่ามุมตึกนะครับนี่เมนูที่แบบว่าขายดีนะนี่เป็นเบอร์เกอร์มุมตึกนะครับเป็นตึกเลยทีเดียวราคาก็ไม่แรงด้วยอันนี้นะครับเป็นของทานเล่นนะครับทาโร่ทอด น้ำก็หลักๆเลยว่าเป็นน้ำชานะครับห้าหมัดที ผมขอกินมาม่าก่อนแล้วกันนะ <laughs> บอกว่าที่สั่งเยอะขนาดนี้ของผมอันเดียวเองอันนี้อันเดียวเอง <laughs> ก็นั่นนะของทีมงานหมดเลย <laughs> มาม่าผัดของเขานะอ้อมล้อมด้วยไข่เจียวนะ นี่เลยนี่คำนี้นะถามผมจะกินไหมยังนะยังมันใหญ่ไป <laughs> ขอต้องคำเล็กๆคำเล็กๆโอ้โหละ อร่อยนะ โอ้โหนะหิวเลยมาม่าเนี่ย โอเคโอเคนี่มีไข่เขาด้วยนะ โอ้ย นี่เส้นนี้เส้นนี้แล้วนะ รสชาติไม่เผ็ดขอตรงนี้กันนะ ขอแบบอย่างละคำก็พอแล้วก็เป็น เมนูอร่อยนะยำปลากรอบนะครับ ต้องกินน้ำต้องกินน้ำ สุดยอดอ่ะ พูดเลย เยี่ยม ผมขอกินก่อนแล้วกันนะ
ผมมาร้านมุมตึกนะครับแล้วก็แบบว่า exclusive มากเลยครับมาเจอกับเจ้าของร้านนะครับที่มองแล้วนะครับน้องเขายังแบบอายุน้อยแล้วก็หน้าตาดีด้วยที่สำคัญที่รู้ว่าโสดด้วยนะ
ครับขอบคุณครับ
โสดสนิทเลยนะไอ้ยาโอเค
ครับ
เรียนเชิญครับผม
ผมชื่อมินนะครับชื่อมุญยามินสาดิมิงครับผม ครับเป็นเจ้าของร้านมุมตึกครับผม
ไอ้ยาเนี่ยตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอนนี้
<laughs> ตอนนี้23แล้วครับ
23แล้ว
ใช่ครับ
23แล้ว
ครับ
23เองนะแต่เป็นเจ้าของร้านมุมตึกแล้ว
<laughs> ครับผม
สุดยอดเลยนะผมอยากรู้นิดนึงนะด้วยความสงสัยอ่ะคุณอายุยังน้อยอยู่23คุณได้แรงบันดาลใจมาจากไหนอ่ะทำไมคุณต้องเปิดร้านมุมตึกอ่ะ
ได้ครับ แรกๆเลยครับคือความชอบของเรานะครับคือเราเข้ามาเรียนในมหาวิทยาลัยตั้งแต่ปี 1ยันปี4เนี่ยอยู่คลุกคลีกับร้านน้ำชาตลอดเลยครับทุกคืนเนี่ยเราต้องออกไปรีแลกซ์ร้านน้ำชากับ
อ๋อ ครับผม แล้วคนเยอะไหมร้านน้ำชาที่เราไปส่วนใหญ่
เยอะมากเลยครับเพราะว่าโดยเฉพาะบ้านเราเนี่ยร้านน้ำชาเป็นจุดรวมตัวของบ้านเราเลยครับชอบด้วยคือเราชอบอยู่แบบรีแลกซ์แบบนี้ครับแล้วก็มีความตั้งใจที่อยากจะเปิดคิดไปตลอดว่าวันหนึ่งถ้าเราจบเรียนเนี่ยเราอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเอง
เยอะมากนะ แล้วก็พิเศษกว่านั้นนะร้านน้ำชาที่ไหนที่ผมไปผมไม่เคยเจอแบบร้านน้ำชาบนห้างนะชั้น2เลยนะ
ใช่ครับอยู่ชั้น 2ครับ
ตอนนี้ตั้งอยู่ที่ไหนครับอ่ะ
ตั้งอยู่ที่ถนนสายมอนะครับเป็น ข้างๆร้านอันยำบอยนะครับแล้วก็ตรงข้ามร้านนีด้าสเต็กจะอยู่บนตึกเลยชั้น2ครับผม
ขึ้นชั้น2มา
ใช่ครับ
ขึ้นบันไดมาด้วยนะ
มีบันไดเลื่อน
โอ้โห
ขึ้นบันไดเลื่อนได้เลยครับผม
แต่เราต้องเลื่อนกับเท้าเองไง <laughs> โอ้ผมว่าเฮ้ยมันเป็นบรรยากาศใหม่
ใช่ครับว่าเครื่องไม่มีครับ ครับ
ของร้านน้ำชาที่แบบเฮ้ยอยู่บนห้างผมว่าไม่ธรรมดานะ
ใช่ครับ <laughs> ครับผม
แนะนำเมนูพิเศษของเราหน่อยอะไรบ้าง
ที่ร้านนะครับจะมีเมนู
ของร้านอ่ะ
signature หลักๆก็จะเป็นเบอร์เกอร์มุมตึกแล้วก็มาม่ามุมตึกครับผมอะไรที่เป็นมุมตึกเนี่ยจะเป็น signature ของร้านทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็จะมีเมนูน้ำแปลกๆใหม่ครับที่แตกต่างจากคนอื่นก็จะมี
ครับผม
Blue Sprite โค้กสตรอเบอรี่โค้กโมจิโดอะไรพวกนี้ครับเป็นน้ำม็อกเทลครับชงเองเลย
ประมาณนั้นนะ เดี๋ยวฝากร้านหน่อยครับ
ตอนนี้นะครับร้านเปิด 5:30 นนะครับถึงเที่ยงคืนนะครับฝากติดตามเพจของร้านด้วยเพจว่ามุมตึกคาเฟ่ by สาริมิงนะครับแล้วก็ IG ชื่อว่ามุมตึกคาเฟ่นะครับแล้วก็มี
ครับผม
LINE แอดมาสแกนที่ร้านได้นะครับ
ครับผม
อาจจะไลน์อาจจะมีโปรโมชั่นอยู่ในนั้นด้วยครับผม
อย่าลืมนะครับผมสามารถมาแวะกันทานได้ที่นี่
ฝากเพื่อนๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กด sub กดกระดิ่งกริ๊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 ง Thank you.